สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับชีวิตติดดิน in Germany กันอีกแล้วนะคะ ในวันที่อากาศดีๆค่ะ ไม่ได้ลงคลิปมา 5 วันแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆค่ะ ก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วงนี้ทางภูมิภาคเยอรมันตะวันตกนะคะ อากาศเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ บางวันกลางวันนะคะ ถึง 16 องศาเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเกิดอากาศดีๆนะคะ สนามเด็กเล่นหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีเด็กๆแล้วก็ผู้คนออกมาเล่นกันเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ แสงแดดสาดส่องนะคะ ดอกไม้ต้นไม้ก็เริ่มผลิใบผลิดอกออกผลนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูที่มีความสวยงามแล้วก็สดชื่นจริงๆค่ะ เดินไปทางไหนก็จะได้ยินเสียงนกร้องนะคะ และผู้คนก็เริ่มออกมาจากบ้านกันนะคะ ออกมารับอากาศดีๆกันค่ะเพื่อนๆ ท้องฟ้าโปร่งใสนะคะ แดดดีพื้นหญ้าสีเขียว แล้วก็ต้นไม้ก็เริ่มมีสีสันค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ต้นไม้บางต้นก็เริ่มออกดอกกันแล้วนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ ขนาดนกก็ยังมีความสุขนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่นกจะหากินง่ายขึ้นนะคะ หลังจากที่อากาศหนาวเย็น ช่วงนั้นนกจะหากินลำบากค่ะ ต้นไม้แต่ละต้นนะคะจะออกดอกไม่พร้อมกันค่ะ ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้เห็นความสวยงามที่สลับสลับกันไปค่ะ นี่นะคะ เวลาเจอแดดแล้วต้นไม้จะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ในต่างประเทศนั้นจะมี4ฤดูนะคะ ก็คือฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน และก็ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ฤดูที่หน่อยชอบมากที่สุดก็คือฤดูใบไม้ผลิค่ะ เพราะเราได้เห็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านะคะ ดอกไม้ใบไม้เริ่มผลิบานนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีสีสันมากๆเลยค่ะฤดูนี้ ดอกไม้เล็กๆพวกนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีอายุไม่นานมากนะคะ แต่เขาก็ได้ส่งความสวยงามแล้วก็สดชื่นให้เหล่ามวลมนุษย์แล้วก็ผึ้งตัวเล็กๆค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็คือธรรมชาตินะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ที่เห็นเป็นตุ่มเล็กๆนั้นเขากำลังจะเริ่มบานค่ะ ถ้าบานเต็มต้นแล้วนะคะ ช่วงนี้เขาจะยังไม่มีใบนะคะเพื่อนๆเขาจะออกดอกมาก่อนค่ะ อันนี้ก็ถ่ายแถวๆหน้าบ้านนี่เองนะคะเพื่อนๆ ของเพื่อนบ้านบ้างของเราบ้างนะคะ ก็ทุกบ้านเขาจะมีต้นไม้นะคะ ดอกไม้สวยๆไว้หน้าบ้านค่ะเพื่อนๆ คราวนี้เราออกมาเดินกันแถวทุ่งข้าวสาลีกันบ้างดีกว่าค่ะ แถวๆฟาร์มนะคะ ไม่ได้มาเดินนานพอสมควรแล้วค่ะ ตั้งแต่หนาวๆมานะคะ ก็ไม่ค่อยได้ออกมาค่ะ วันนี้อากาศดีคนออกมาเดินเยอะเลยนะคะ จูงหมามาเดินเล่นบ้าง มาวิ่งจ็อกกิ้งบ้างนะคะ และนี่ก็คือทุ่งข้าวสาลีที่เราจะเริ่มได้เห็นในฤดูร้อนค่ะเพื่อนๆแถวนี้ไม่ถึงกับเป็นชนบทนะคะ แต่ก็เป็นนอกเมืองค่ะ ก็ยังพอมีฟาร์ม มีธรรมชาติสวยๆนะคะ มีป่าให้เดินเล่นค่ะเพื่อนๆ ซึ่งก็อยู่หลังบ้านหน่อยนี้เองนะคะ เดินออกมาประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะและแล้วก็เดินมาถึงถนนเส้นโปรดนะคะ ตรงนี้จะมีต้นไม้เรียงรายนะคะ แล้วก็มีความแตกต่างกันในทุกฤดูค่ะเพื่อนๆ อยู่ระหว่างทุ่งข้าวสาลีกับสถานที่ปลูกผักอื่นๆนะคะ เป็นเจ้าของฟาร์มเดียวกันหมดเลยค่ะส่วนตรงนี้นั้นนะคะ ก็จะเตรียมปลูกสตรอเบอรี่ค่ะเพื่อนๆ มีการเตรียมงานรอไว้แล้วนะคะ สำหรับสตรอเบอรี่ที่นี่นะคะ ก็จะออกผลประมาณปลายเดือนพฤษภาคมถึงต้นเดือนกรกฎาคมค่ะ เราก็จะได้กินสตรอเบอรี่สดๆกันนะคะค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อากาศดีๆนะคะ ก็อยากชวนเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ ความสวยงามของธรรมชาติค่ะ ซึ่งเราหาได้รอบๆตัวนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนเลยค่ะและนี่ก็คือดอกไม้สวยๆหน้าบ้านของเรานี่เองนะคะ มีหลายสีค่ะเพื่อนๆ เริ่มชูช่อออกดอกกันให้ได้ชื่นชมแล้วนะคะ ดอกดารารัตน์ดอกใหญ่ก็เริ่มออกเยอะแล้วนะคะช่วงนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าหน่อยไปเยี่ยมใครช้าบ้างก็รออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจกันค่ะ แล้วพบกันใหม่กับช่องชีวิตติดดิน in Germany ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ